สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่บ้านพามาเยี่ยมหลานสาว มาเที่ยวบ้านหลานสาวค่ะ พี่เปิ้นคนรู้จักกัน พี่ฮักนี่ล่ะค่ะ แต่ก่อนก็อยู่นำกันอยู่รอตเตอร์ดัมพู้นล่ะ เพิ่นว่าเราสิเมือบ้านแล้วเด้มายามแหน่ว่าซั้นก็เลยออกมาหาเพิ่นค่ะ อันนี้น้องแตนเจ้าของบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแตน อันนี้เอ่อคุณแม่พี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ล
สวัสดีจ้า
มาจากสกลนั่นเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
สิกลับวันที่เท่าไหร่ก่อนเนอะ
ที่สิบ
อืมวันที่สิบประสัน
มาได้เดือนครึ่งเอ้ามัน
อืมมาธุระเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
เดือนบ่ จ้า
กะแต่ก่อนนี่อยู่เสาแปลนนั่นเลยเนาะ
จ้า
เสาแปลนค่ะย้ายมา มาเอ่อย้ายกลับเมืองไทยค่ะ ลูกสาวเพิ่นอยู่นี่ค่ะ เมืองอิหยังก็ล่ะเมืองอิหยังก่อน
Zevenhoven
เซเพิ่นฮัวเพิ่นงามเนาะงามบ้านเพิ่นค่ะเดี๋ยวสิสิพาเบิ่งบ้านเด้อค่ะ
อุ้ยบ่งามดอก อีกอยู่
บ้านกับท่านได้แล้วดีว่าซั่นน้องเพิ่นมาอยู่ได้โดนปานใดตั้งแต่
ได้สามปี
ได้สองเกือบเกือบสองแต่ว่ามันก็ยังบ่แล้วดอก
สองบะ
ยังบ่แล้วเนาะค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
จ้ะ
มีเจ้าของนอนเนาะ
ห้องนอนหก
กะกะสงวนลิขสิทธิ์บ่เบิ่งของนอนก็ได้มีเจ้าของนอนฮะ
บ่
อืม
อ่าสามห้องนอนจ้ะ
สามห้องนอนสองห้องน้ำเนาะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ห้องครัวใหญ่
จ้ะ
ห้องนั่งเล่นนี่แหละค่ะ
บ่ได้เตรียมตัวว่าซั่นสิเก็บห้องไว้ให้
เอ้ยแล้วว่า เอ้ยแล้วว่าสิกลับบ้านแล้ววันที่สิบออกมาหาแน่ว่าซั่นอ้าว
อืม
ออกมาหากันค่ะมากินข้าวกินปลากะสิพาออกมาเบิ่งระเบียงบ้านกันค่ะนี่ระเบียงบ้าน
อืม บ่ทันได้ปูอันนี้เขาเขาลื้อที่มันเก่า
อ๋ออันนี้บอกพี่เปิ้ลนี่บอกอันนี้สวนค่ะ สวนหลังบ้าน คือฝนสิตกนี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกผักไว้ก็หลายอยู่ อันนี้คือสิแม่นผักอีตูรู้จักกันอยู่รอตเตอร์ดัมนี่แหละค่ะ แต่ก่อนก็อยู่รอตเตอร์ดัมนำกัน บัดตานี้เอื้อยเพิ่นย้ายกลับไปอยู่เมืองไทย อยู่สกลนครค่ะ เพิ่นมาเยี่ยมลูกสาวเพิ่นอยู่เอ่อ Zevenhoven ไกลจากบ้านแม่บ้านประมาณ 45 นาทีขับรถค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนหลังบ้านก็มีประตูเปิดออกไปค่ะ
ปลูกไว้กับ
เออ
บ่ทันได้กินเนาะ
บัก บักอื้อบ่พี่เปิ้ลนี่
จ้ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้อันพระอีตูเนาะ
อืมใส่ถูก
อืมนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นต้นมักเชอรี่ได้นี่แม่นบ่
จ้ะมันเสียด้วยน้อย
อืมอืม
ก็เลย
ป้าเอื้อยแล้วว่าสิเอาอันกุญแจมาเปิดให้เบิ่งไปอีหยังก็เอื้อย
พี่แหละตารางพี่
อืม
โอ้หังบ่ได้เก็บแค่นี้นะตารางหก
เอื้อยแล้วว่ามานี่มานี่ข้อยสิพาไปเบิ่งว่าซั่นต้องตามเรามา
เออ
กล้องตามไปค่ะ ตามมาตามมา
เออ
ตามมาดูค่ะ ตามมาดู
ว่ายังบ่ทันได้เก็บ
อ๋อ อันนี้เป็นห้องเก็บของค่ะห้องใหญ่เด้ห้องใหญ่นี่ห้องใหญ่เลยล่ะเนี่ย
เออ เออ
โอ้โหอืมอันนี้เป็นห้องเก็บของค่ะพี่น้องเบิ่งนะ
จ้ะพอแต่ก่อนมันน้ำมันย่อยเท่ากันเลยแกะออกข้างบนน่ะ
อืม อืม อันนี้เป็นบ้านอันนี้เป็นบ้านซื้อนะเปิ้นเนาะ
ว่าสิเฮ็ดใช่ไหม จ้ะบ้านซื้อ
อืม บอกราคาได้บ่เฮือราคาหลายปานใดประมาณ
สี่สี่ร้อยกว่าก้อยก็บ่รู้จักว่าเขาซื้อพอได้ถามแม่แตนพุ่นล่ะ
อ๋อ ประมาณ อืม
ก็สุก
อิหยังล่ะเอื้อย
อันอันเฮียนอันนี้ค่อยก็เงินค่อยก็เงิน
อิหยังล่ะใส่
เฮียนอันนี้ค่อยเงิน
โอ้ปาดอันนี้เขาเจ้าหม้องเก็บไว้ตัวนี้
เออ จังมันยังเขา เออ จังมันยังเขา
พี่น้องมานี่ข้อยสิพาไปเบิ่งหม้องนี้เป็นหม้องเก็บอุปกรณ์ทำสวน
เออ
เบิ่งเด้อนี่
พี่ลึกกันยังวะ
แต่ว่าข้างในนี่อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็เป็นได้
จังแม่นยังเออ เบิ่งดูพี่
อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็เป็นได้
พี่เลิกเออ
เนี่ยเบิ่ง
เบิ่งขานเข้าใหญ่ใหญ่
อืม
อืมข่อยก็บ่เคยเห็นเขามาดอก เอายังบ่ทันได้เห็นหยังแต่เขาก็ยังสิเก็บ
อืม
เขายังสิเก็บเฮ็ด
อืมก็ธรรมดาเนาะค่อยๆเฮ็ดไปเนาะเราก็มาอยู่เนาะ
เออคอยเฮ็ดไปเขาเพิ่งมาอยู่
อืม
เพิ่งซื้อนี่อาบได้จังหน่อย
มาอยู่ทางนี้ถามแหน่บ่คิดพ้ออยากไปตกกุ้งได้บ่
โอ้จักไปขนาด แต่มันอันนี้เด้นะมันหนาว
มันหนาวเนาะ
อ้าวมันหนาว
นี่ล่ะพี่น้องบ้านฝรั่งก็สิประมาณนี้ล่ะเพราะว่าเขาเจ้าสิมีห้อง
อืม อืมเก็บของ
สำหรับเก็บของเก็บหยัง
อืมบ่
อืม ตามมาเหรอโมจิตามมาเหรอโอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้เบิ่งเด้อค่ะนี่ดอกไม้นี่สีชมพูสีม่วง โอ้ยงามอีหลี
Ga naar mama. Zoeken.
เบิ่งเด้อนี่ต้นไม้นี่
Zoeken.
มาอยู่ก็ได้ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนี่บ่ต้องปลูกเขาเจ้าปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มาหยังล่ะลูกตามมาหยังล่ะ มาหาป้าติ
ไป
หาป้าเปิ้ลบ่ลูกมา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 
Hij kan niet weg, hè?
นี่
Oké. Hou hem in de gaten, hè?
บ่ทันสุก
สอดน้ำลูกน้ำเต่าเนาะเขาได้อยู่หม่องดีเนาะพี่เปิ้ลเนาะ
อืม เออ
โอ้ยสอนเด้ออ่ามีหม่องเอาจอไอแจอีกเด้อนี่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งเด้อนี่เด้อนี่เห็นบ่นี่กอดกันล้อมอ้อมอยู่นี่เห็นบ่นี่
เออ เออ เจ้าของเก่าเขาเจ้าอืมยังบ่ทันได้ตัดเลยอันคนเฮ็ดสวนให้อัน
เออ
เขาเจ้าบ่สบายก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดเก็บเขาจ้างเป็นชั่วโมงนะผู้เฒ่า
อืม
มาเฮ็ดสวน
นี่ล่ะพี่น้องบ้านลูกสาวเอื้อยเลาก็ได้
เออ
งามอีหลีแต่ว่า คือว่าล่ะเนาะเด็กหนุ่มเด็กสาวเพิ่นมา
เออเขาเฮ็ดสวนบ่เป็นดอกบ่คือผู้เฒ่า
เพิ่นเฮ็ดสวนบ่เป็น
เออ
ก็เอื้อยเลาก็มาถอนมาหยังให้ลูกไปจั่งซั้นล่ะค่ะนี่จั่งซี้ล่ะนี่เห็นบ่นี่
เออ นี่เด้มันเป็นพื้นแบบนี้มันสิดีนะมันมีน้ำมียาไล่เขาว่า
อืม อ๋อ
เฮ็ดกิน
มีฮอดกอไผ่แหมมึงดู
เอามาปลูกปีกายปีเอามาปีนั้นล่ะ
ตะเวนเบิ่งหมดแล้วตารางน่ะ
ว่าว่ามันมืดน่าดูยัง
อันนี้ห้องพระ
จะต้องเสียเงินอีกเยอะ
บ่เล็กเปิดไฟเอา
ห้องพระ
จะต้องเสียเงินทุกเอ่อ ทั้งปีนี่เสียแต่เงินซ่อมบ้าน
เออเนาะดูสิน่ะ คนมาเยี่ยมดูคนมาเยี่ยมที่เดินวุ่นเลย อันนี้ built-in built-in เลยค่ะนี่ built-in เลยข้างหลังเลย
โอ้ยังต้องทำอีกเยอะ
สวยสวย สวยมาก มาหาน้องเพิ่นกับบ่อึดแนวกินแนวอยากแล้วค่ะจักเบียร์จักหยังเฮ็ดไว้ทาเรียบร้อยหมด
เออ
เห็นบ่นี่ของกิน
เมื่อวานไปขนไวน์มาตึมเลยนึกว่าเพิ่นสิดื่มไวน์
เห็นบ่คะนี่
อะ
เทิงแกงหน่อไม้จักหยังเป็นหยัง
กินเล่นได้ดิ เออเอากินแต่มาให้ได้แม่นึ่งข้าว
มื้อแรงก็สิเฮ็ดอันนะให้
น้องเลาเฮ็ดขนมอันนี้พร้อม ทีวีจอแบนจอใหญ่
นึ่งข้าวเอาแก๊สออกมา
ตั้งนี่บ่
เออ ตั้งมุ้งเหยียบหั่นล่ะนึ่งแบบเดียว
อันนี้ก็เป็น
เจ้าไปเห็นแล้วพวกทาง
หน้าบ้านอันนี้ก็
ห้องอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำอันนี้ห้อง
อ๋อ
มันหกมันหก
พวกกระซังดอก
อันนี้
ข้างหน้าบ่
เป็นหน้าบ้านเด้อค่ะนี่นี่เป็นหน้าบ้านค่ะนี่
เออ ดอกไม้ค่อยบ่ได้มาหด
อันนี้มันรถไผนี่เปิ้น
อันนี้รถเข้าแล้วสองคันไอ้แต่งคันหนึ่ง
อ๋อ อืม
พัวเข้าคันหนึ่งแต่ก่อนมัน
อืม ใส่รถคนละคัน
แวน อืม
อืม เป็น เป็นชนบทเนาะ ชนบทแต่ว่าก็
เออเป็นชนบท แต่มันใกล้สนามบินนะ
อ๋อ มันใกล้สนามบินใกล้สนามบิน Schiphol ค่ะ
เออ อันนี้เขาเป็นเฮ็ดบ้านอัน อันนี้ก็โยคะ
เขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหยังเกาะ
เป็นโยคะ แต่ก่อน ฝึกโยคะ
อ๋อ รับสอนโยคะ
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
อันนี้ทำ
อ๋อ อันนี้ก็เปิดลงไปก็ได้นี่
เออเปิดลงไปตารางให้
อ๋อ อันนี้เปิดลงไปอ้อมไปทั้งข้างนี่
เออ
อันนี้ประตูอ้อมไปทั้งข้างเนาะ อืม อันนั้นก็บ้านเพื่อนบ้านค่ะเราอย่าไปส่องเพิ่นหลายเพิ่นสิสาดปืนมา <laughs> เห็นบ่คะนี่ความเป็นแม่อยู่ไสก็มาเฮ็ดให้ลูก
เออแม่นอยู่
อืม เห็นเรือนลูกรกเฮ็ดบ่เมื่อยเป็นเดะคันเฮ็ดเรือนลูกน่ะ
เออแม่นอยู่
คันเรือนเจ้าของนี่โอ๊ยม้อยละแมงลงคือสิตายนี่คันเฮ็ดเรือนลูกนี่โอ้ย
ฮู้อยู่บอกเขาจ้างเขาตัดเอาเฮียนคอยก็ดี
เออ
อืม
คันเรือนเจ้าของนี่โอ๊ยอย่าว่าสิเฮ็ดเด้อ
เออ ดอกไม้งามงาม
เห็นบ่นี่งามอีหลีงามงาม
เออ เอาค่อยเล็มมาปลูก
แตนไว้ อืม อันนี้ก็ว่าแม่มาปลูกว่าซั่นนี่พี่เปิ้นมาปลูกได้นี่น้องแตนมันบ่เฮ็ดดอกน้องแตน
ปลูก เออ เออ กล้วยนี่แหละมาปลูก
อืม
ปีเข้ามา ปีเฮาไปเห็นกันหั่นล่ะ
อืมโอ้พุ่นน่ะ
เออ
เอากระโดดเติบอยู่
เออ เออ ก็ตั้งแต่พูดล่ะ
ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะอันนี้คือแขกแขกมาเยี่ยม
เดียวดูโอ้
เออ
ได้เยอะ
ที่เหลือที่
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายห้อง อันนี้เป็นห้อง
บ่มีหยังดอกห้องค่อย
อันนี้เป็นห้องรับรอง ห้องรับรองนะคะห้องรับรอง
เออห้องรับรองเออ
อันนี้ก็สิเป็นเปิดประตูได้บ่นี่บ่ได้เด้อเนาะ
เปิดได้หั่นแหละเนาะมันเปิดได้นี่
อืม
เปิดเอาไปกว้างๆแล้วก็ได้แหละเออ
อ๋อ โอ้เสียดายเนาะคันเฮ็ดหม้องนั้นเรียบร้อยเนาะพี่เปิ้นเนาะนั่งเล่นนอกบ้านเนาะ
เออ ที่ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำในตัว
ห้องอาบน้ำอาบสองสองทาง
อ่างอาบน้ำ
ห้องห้องอาบน้ำเนี่ยก็ต้องทำใหม่
อืม เอ้ยคือหอมแต่หอมหอม
อีก อีกปีกว่าค่อยทำใหม่
อืมอืมแม่นอยู่
อืมอันนี้เขายืนอาบเขาค่อยยืน
นี่เป็นอ่าง
เอาค่อยอาบอยู่ในอ่างผู้เดียว
อ๋อหอมอืมหอมค่ะพี่น้อง
หรือเท่าเดียวบ่ล่ะ
พูดละอันแยกกันสี่โมงพูดอย่างนั้นสิสตาร์ทเฮ็ด
เรามาเยี่ยม อีหยังล่ะไผล่ะมา injection น่ะ
My vaccine, hè?
เออเออเบียร์
เอา เอาแค่กันโอโฟโตมากเกินโอ้ย
เบียร์
ไม่อะ
วัคซีนเพิ่นเออ
วัคซีน
เบียร์เบียร์สิง
Finger bier.
สิง
อ๋อจริง
แม่เอาซ่อนใหญ่มันเลย
สิงหะสิงหะ สิงหะ
เอาบอเอาซ่อนใหญ่มาตักอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อ่า
เอา
แม่เพิ่นเอามากินให้ดอกข้าวปุ้นน่ะ
แม่นอยู่กินแล้วก็อืดท้องบัดนี้
เออเอออืดท้อง
เออ
แล้วก็จม
แล้วก็เบาหวานขึ้น ความดันขึ้น
อืมแล้วก็จมบัดนี้
เออ
เออ
แล้วก็มานวดกัน
น้องแตนเป็นคนหนวดเป็นบ่
มา
เออ
เมาแล้วก็ให้เขานวด <laughs> ดื่มไวน์ได้สองแก้วแม่บอกให้นวด โอ้ย
อืม
เลือดลมสูบฉีด โอเคกด
Nee, nee, ik weet het niet meer.
Heb je al uh,
Hij heeft het één keer gedaan, toen zaten we
deksel of niet?
อย่า
มิเช
เอา
in Frankrijk.
ล
เอาแกงหน่อไม้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ook voor het werk.
สวัสดีครับ
Alles is het water gewoon, hè.
อินเนอ่าที่เว้าอยู่นั่น
En die middelste, dat is dan maar net wat, eh, wat bij eten.
คือปลาเบน ค่ะปลาเบนคือ แฟนของพี่เปิ่นนะคะ
Ja.
อันนี้ คือพ่อบ้านกังหันลมนะ
Dat, eh,
คะกำลังให้อาหารลูกอยู่ค่ะ
dat is, ja, maar alleen het vlees, hè.
มันกัดป่ามันไปแล้วบางนึง
Want de rijst eet hij helemaal niet zoveel van.
นี่ค่ะ พี่น้องเอ้ย
Oké, dat eet, hij eet het wel.
กัดปลาเปิ่นไปแล้วค่ะ
Ja, ja, alleen,
มือด้วนไปแล้วค่ะหนึ่ง
alleen zijn punt
เออ
Een balletje, als je dan een balletje
เรียบร้อยจ้ะ
ป้าเอาอัน
vlees maakt
อันนี้ค่ะนี่เอา
en die
เอาเนื้อไปกันกิน
อิหยังก่อนเอาเนื้อให้กิน
een dan
เจ็บอยู่บ่พี่เปิ้ลเจ็บบ่ปวดบ่ตอนนี้
บ่ บ่
ปวดตุ๊บๆบ่บ่อ่า
บ่ อืม บ่สาวละ
Maar dan weet ik precies
ป้าเพิ่นก็ฮักหลายก็เอา
เออ
dat
อาหารให้กินค่ะ แล้วบัดนี้ก็เลยกัด
die middelste pakje eet hij altijd leeg.
ป้าซั้นเดะเรื่องของ เรื่อง
Ja.
เห็นบ่นี่
En als dat hij van die korrels vergeten heeft.
ไม่น่ารักเล
Want als,
ย มาเยี่ยมป้าก็มา
ja, als er een kuiltje in die, bij die korrel zit
กัดป้า อันนี้ ค่ะไอเน็ตป้า ค่ะป้า
en ik geef hem eten, dan doe ik hem altijd weer de bakje even schudden, dat het vlak legt.
ป้าเพิ่นสิกลับวันที่สิบค่ะ
En dan weet ik precies of hij genoeg gegeten heeft, ja of nee.
ป้า จะกลับวันที่สิบ
En dan krijgt hij er wel bij en anders niet.
ปานใดสิได้มาหาลูกอีกล่ะพี่เปิ้ลปานใดสิได้มาง่ายบ่
จักเพิ่นว่าบ่โดนบ่โดนนะเพิ่น
En het moet ook altijd klein zijn.
สิกลับมาอีก
Hè?
โอ้ย
Die van mij,
โอ้วายเว
แบบบ้านบ้าน
เนี่ยมัน
บ้านบ้านๆมาก
als ik, als ik, ik, ik,
ลาวค่ะลาวมา อยู่อันฮอลแลนด์
ik heb ook wel eens, dan zeg ik, dan leg ik geen,
อยู่จักปีแล้ว
ลาวมาอยู่ยุโรป
als ik als het gaat ontbijten
สัมภาษณ์เนี่ยมาอยู่โดนปานใดแล้ว
en ik leg geen kaas neer,
โอ้สองพันหก
ja,
สองพันหก
voordat ik
ห้าสิบสิบห้าปี
อืมสิบ
สิบห้าปี
โดนเติบอยู่เด้อพี่เปิ้ลกลับไปเนาะ
แมน แมน
เออ
อาจจะ
บ่แม่นแต่ปีต้อง
สอง สองพันแปดสองพันแปด
ประมาณนั้นเนาะปีสองแปดเนาะ
แมนประมาณแมน
Ja, maar als,
สองแปดคือสองเก้าวะ ประมาณปี
als, als,
เออประมาณนั้น
สองเก้า
als ik een, als we
แหละเพราะว่าแต่มา
อืม
een kennis hebben
อยู่นี่แป๊บเดียวแล้วกลับไปอยู่
นั่นล่ะ
die daar,
เมืองไทย
น้องเพิ่นมาเชล
wat moet ik, wat moet ik zo vier kilo kaas in
อันนี้มาเชลค่ะเจ้าของบ้านเพิ่นแฟนของน้องแตนค่ะ
อยากอายอะ
Dat is
นี่ล่ะค่ะน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนไทยคือกันอยู่นำกันเห็นกันพ้อกัน ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมากลับมาอีกเอื้อยเลามายามลูกเลาก็บอกว่ามายามแหน่เด้อว่าซั่นมาหาแหน่เดี๋ยวเอื้อยสิกลับวันที่10ว่าซั่นก็เลยพากันมาหาค่ะก็ต้อนรับขับสู่กันก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ กับน้องแตนนี่ก็พ้อเลาตั้งแต่เลาน้อยๆอยู่พู้นล่ะจน
จนเฒ่าแล้ว
เลา ใหญ่แล้ว
Ja, ja.
ประมาณนี้ล่ะแต่ว่าก็มีอิหยังบางอย่างที่อุบัติเหตุก็คือว่าลูกชายเรานี่มากัดป้าเพิ่นค่ะ
บ่มีลูกแล้ว
แต่ว่าก็หวังว่าสิบ่มีอิหยังเกิดขึ้น โดยเฉพาะการที่ว่า
บาดพยัก
เอ่อจั่งใดจั่งค่อยพ้อกันพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคน คนไทยคนลาวซุผู้ซุคนเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้กันแหน่เด้อค่ะเด้อจั่งใดก็จั่งพ้อกันคลิปหน้าค่ะ จั่งใดก็สวัสดีค่ะอ่าเจ้าของบ้านสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ